เปิดตัวอาสาร่วมด้วยช่วยกันโคราช หนองไผ่ ชัยภูมิ เดินหน้าดูแลสังคม ช่วยเหลือประชาชนโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน จากจุดเริ่มต้นที่ทนเห็นชาวบ้านในชุมชนต้องเดือดร้อนจากปัญหาจราจร และมีอาการเจ็บป่วย แต่ไม่มีหน่วยงานใดให้การช่วยเหลือ ทำให้กลุ่มคน สี่ถึงห้า คนที่ใจรักงานจิตอาสาได้รวมตัวกันขึ้น เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน กระทั่งปัจจุบัน อาสาร่วมด้วยช่วยกันโคราช หนองไผ่ ชัยภูมิ ได้ขยายสมาชิกเพิ่มขึ้นเป็นกว่า หนึ่งร้อย คนนายสุริยศักดิ์ ภาสิงห์ศรีร่วมด้วยโคราช สองหกสี่ ได้ให้ข้อมูลกับทีมศูนย์ประสานงาน ร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิด จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งลงพื้นที่พูดคุยและติดตามการทำงานที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองไผ่ อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ ทำให้ได้ทราบว่าแต่ละวันกลุ่มอาสาจะออกตรวจตราในพื้นที่ตำบลหนองไผ่เป็นประจำ เหตุที่ให้การช่วยเหลือมีตั้งแต่เจ็บป่วย รถเสีย อุบัติเหตุปฐมพยาบาลผู้บาดเจ็บ อุทกภัย อัคคีภัย และวาตภัย รวมไปถึงตั้งจุดบริการประชาชน ดูแลการจราจร จัดตั้งชุดเคลื่อนที่เร็ว กรณีเหตุเร่งด่วน เช่นเดียวกับการแจ้งข่าวสาร และจุดเสี่ยงจุดเตือนภัยต่างๆ
ณ ปัจจุบันนั้นปัญหาบ้านเมืองมีมากมายนะครับ ไม่ว่า อาจจะเป็นด้านการจราจรหรือว่าการเจ็บไข้ได้ป่วย หลังจากนั้นก็เริ่มต้นรวมกลุ่มกันนะครับ เริ่มต้นจาก สี่ห้า ท่านนะครับ ทุกคนนะครับ ทุกคนมองเห็นว่าอีกส่วนหนึ่งเป็นหลักคือจิตอาสานะครับ จิตสาธารณะจิตบริการ อยากจะช่วยเหลือ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คอยแจ้งเหตุทุกสิ่งอย่างนะครับ
แม้สมาชิกของกลุ่มจะมีทั้งประชาชนทั่วไปและข้าราชการในพื้นที่ แต่ทุกคนก็พร้อมสละเวลาทำประโยชน์เพื่อสังคมด้วยความตั้งใจจริง อาสาร่วมด้วยช่วยกันโคราช หนองไผ่ ชัยภูมิ จึงเป็นอีกตัวอย่างกลุ่มคนทำดีที่จะช่วยกระตุ้นเตือนให้เราทุกคนรู้จักแบ่งปันน้ำใจให้กับผู้ที่เดือดร้อน ไม่ว่าจะเป็นเหตุเล็กน้อยที่สามารถช่วยได้ด้วยตนเอง ไปจนถึงการร่วมแจ้งเหตุผ่านทางสายด่วนร่วมด้วยช่วยกันโทร หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด ประสานต่ออาสาในพื้นที่เข้าให้การช่วยเหลือได้ทันท่วงที ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง